ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธะเปิดเผยจึงจะรุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ สามอย่างนั้นคือ หนึ่ง มาตุคาม ปิดบังไว้จึงจะงดงาม เปิดเผยไม่งดงาม สอง มนต์ของพราหมณ์ ปิดบังไว้จึงรุ่งเรือง เปิดเผยไม่รุ่งเรือง สาม มิจฉาทิฏฐิ ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างเหล่านี้แล ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้ เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สามอย่างนั้นคือ หนึ่ง ดวงจันทร์ เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สอง ดวงอาทิตย์ เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สาม ธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างเหล่านี้แล เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง